สวัสดีเจ้า ป้ามาเดินออกกำลังกายตัวนะเจ้า ที่ฝายนี่เจ้า ฝายน้ำล้นนะเจ้า น้ำตรงนี้นิ่งนะเจ้าเนาะเพราะว่ามันกั้นไว้นะเจ้าเนาะแล้วก็ ล้นมาตรงนี้นะเจ้า บรรยากาศวันนี้นี่เย็นสบายเจ้า ตั้งเหนือนี่เริ่มจะเย็นแล้วเจ้า ฝายน้ำล้น นี่เจ้าตรงนี้เจ้า อันนี้ส่วนที่น้ำล้นมานะเจ้า เดี๋ยวมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่าเนาะ มาเดินเล่น เดินไปเรื่อยๆนะเจ้า เนี่ยเจ้า ฝายน้ำล้น เดี๋ยวเราไปถ่าย พระอาทิตย์ขึ้น ฝายน้ำล้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเลาะเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่อีกประตูหนึ่ง น้ำข้างบนถูกกั้นไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ามันนักเกินกันล้นลงมานะเจ้าเนาะ ล้นลงมาทางใต้นี้ เนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้า ใต้สะพานเจ้า เดี๋ยวคงจะได้ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นนะเจ้าเนาะ เพราะตอนนี้เป็นตอนเช้าเจ้า มาออกกำลังตัวเจ้า ออกกำลังที่ฝายน้ำล้น เดินเลาะมาเลาะมาเจ้า นี่ มาถ่ายน้ำตรงนี้นะเจ้าเนาะ นี่เป๋นแม่น้ำยาวนะเจ้าเนาะ ข้างบนนี่จะนิ่งนะเจ้า ถ้ามันเยอะก็จะล้นลงมานะเจ้า ล้นลงมานี่เจ้า ล้นลงมาทางนี้นะเจ้า ล้นแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ นี่อีกด้านนึ่งนะเจ้า ตรงส่วนตี้น้ำล้นมานะเจ้า ตรงส่วนน้ำล้นมานะเจ้า คลิปนี้ปอเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า